สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการ Love ที วี ทีวีที่มีแต่ความรักความปรารถนาดีต่อคุณผู้ชมส่งความรักความปรารถนาดีถึงบันไดบ้านเลยทีเดียวนะครับวันนี้พบกับผมสุพันธ์โสนชัยเช่นเคยและวันนี้ครับคุณผู้ชมครับในช่วงของทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียม คุณผู้ชมครับเคยได้เห็นและก็เคยได้ฟังสำหรับสุภาพสตรีนะฮะหลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอความเป็นสุภาพสตรีของเราเนี่ยนะฮะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันค่อนข้างจะเยอะนะฮะในในชีวิตประจำวันของผู้หญิงครับผู้หญิงสุภาพสตรีท่านนี้นะฮะที่จะมาให้สัมภาษณ์นะฮะกับทางรายการของเรามีปัญหาในเรื่องของสุภาพสตรีเคยเป็นนั่นก็คือในเรื่องของตกขาวนะครับแล้วก็รอบเดือนผิดปกติคนคนนี้ครับท่านบอกว่าหนักจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่นะฮะและที่สำคัญก็คือในเรื่องของไทรอยด์ด้วย มีความเป็นมาอย่างไรเป็นหนักขนาดไหนถึงขนาดนั้นเลยเหรอวันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาพบท่านแล้วนะครับ ขอต้อนรับคุณสุพีชาวบนครับสวัสดีครับอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ครับวันนี้ครับคือสุภาพสตรีท่านนี้นะฮะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอย่างที่ผมพูดถึงเกินไปไหมที่พูดถึงสามโรค
ไม่เกิน
ไม่เกินนะฮะหรือที่เรารู้จักกันในนามพี่ติ๋มนั่นเองนะขออนุญาตเรียกพี่ติ๋มเนาะนะครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดปีนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าโรคสามโรคที่เป็นนี้เป็นมาตัวไหนเป็นก่อนครับไทรอยด์ตกขาวและประจำเดือนผิดปกติ
ประจำเดือนที่มาอันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งเลยมันผิดปกติยังไงครับ
มันผิดผิดผิดปกติคือว่าถ้าเกิดเราจะเป็นรอบเดือนนาทีมันจะปวด มันจะปวดแบบชนิดแบบ
เป็น เป็นปัญหาที่เหมือนกับปัญหาโลกแตกเลยนะเพราะว่าทุกคนนี่จะเป็นกันมากเลยปวดนี่ปวดขนาดไหนครับพี่ติ๋มครับ
มันปวดแบบโอ้โหไม่อยากไม่อยากอยู่โลกนี้แล้วอ่ะมันปวดแบบทรมานมากๆชีวิต
นั่นคือชีวิตนี้ฉันไม่อยากจะเอาละ
ไม่อยากแล้ว
อยากจะไปโลกหน้าละ
อยากจะไปโลกหน้าแล้ว
หนักมากๆเลย
หนักช่วงที่ว่าถ้ามันเป็นรอบเดือนมามันตกขาว
กับมีตกขาวมาอีกหนักเข้าไปอีก
มา ตกขาวหนักมากเลย
ปวดจนไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ววิธีแก้ไขทำยังไงครับเมื่อก่อน
วิธีแก้ไขก็ตรวจภายใน
ตรวจภายใน
ตรวจภายใน
ไม่หมายถึงในขณะที่เราปวดหนักๆของแต่ละเดือนเนี่ยเราเราทำยังไงกินยาแก้ปวด
กินยาสตรีเป็นภาค
ยาสตรีเป็นภาค แล้วอาการเป็นยังไงบ้าง
กิน มันก็ออกอยู่แต่ว่ามันทำไมถึงตกขาวมันไม่หายไง
ก็ตกขาวก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม
ยังเยอะเหมือนเดิม
ที่เป็นมาเนี่ยนะครับตกขาวเนี่ยเป็นมากี่ปี
โหเป็นตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบ
อายุสิบกว่าคือตั้งแต่สมัยที่เป็นเมนครั้งแรกเลยเป็นมาตลอด
เป็นมัน เป็นมาตลอด
จนอายุปัจจุบันนี้ก็สี่สิบแปดแล้วก็ยังเป็นอยู่
ช่วงช่วงที่ยังไม่ได้เจอยาฮั้วลักเซียมนะยังนะ
ยังไม่เจอก็ยังปวดอยู่นะ
ก็ยังปวดอยู่
ยังเป็นอยู่ โอ้โหคุณผู้ชมครับถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะชีวิตนะชีวิตของผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอย่างนี้เนี่ย เดือนละหนึ่งครั้งผมพูดไม่ผิดนะเดือนละหนึ่งครั้งของของผู้หญิงที่จะต้องมีเมนมา
อันนี้มันมันมันไม่ได้เดือนละครั้งมันมาทุกทุกวันเลยมาทุกวันเลยอ่ะ
นี่คือ อ้าว ปวดทุกวัน
มันมาทุกวันแล้วปวดทุกวันมันจะปวดตลอดเลยนะ
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับเป็นปัญหาที่ขนาดแค่ฟังแค่นี้นะก็คงจะ มันมันมันรู้สึกได้นะฮะรู้สึกได้ปวดทรมานมากๆหนักๆเลย
โอ้โหมันทรมานแบบชีวิต
เมื่อก่อนรักษาอย่างไรครับ
ก็เขาบอกว่าให้ไปหาหมอก็ไป
ไปที่โรงพยาบาล
ไปตรวจภายในเขาบอกว่า
ไปตรวจภายในก็ไปแล้วคุณหมอบอกว่า
บอกว่า ธรรมดาเขาว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
มดลูกแข็งแรง
ไม่มีอะไรผิดปกติ
ไม่มีเลย
ทำไมมันถึงปวด
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันทำไมถึงปวดมันทำไมปวด
ไม่เข้าใจเลยคุณหมอก็หาเชื้อไม่เจอหาโรคไม่เจอเพราะทุกอย่างปกติหมด
ไม่เจอไม่เจอ
และบอกว่าเป็นไทรอยด์ด้วยนี่นะฮะไทรอยด์นี้เป็นยังไงครับไทรอยด์เป็นมากี่ปี
โอ้มัน ไม่รู้นะว่าทำไมทำไมเราทำไมถึงเหนื่อยจังไง
ครับ
เราใจเรานะ
อาการครับอาการของไทรอยด์คือจะมีอาการเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยทำอะไรเล็กๆน้อยๆก็รู้สึกเหนื่อยมากผิดปกติ
โอ้มันเหนื่อยแบบเหงื่อมันจะออกตลอดนะ
ครับเป็นมากี่ปีครับพี่ติ๋มครับ
เป็นมาเหรอเรา มารู้อาการตรงที่ว่าเราทำไมอ้วนไง
โอ
เราว่าเราทำไมถึงอ้วนจังแล้วพอไปตรวจปุ๊บก็บอกว่าไทรอยด์เป็นพิษ
้ มีอาการเหนื่อยแล้วก็มีอาการอ้วนผิดปกติสำหรับตัวเอง
ผิดปกติตัวเอง
ก็เลยไปตรวจ
ไปตรวจดู
คุณหมอบอกว่า
เป็นไทรอยด์เป็นพิษ
ไทรอยด์เป็นพิษโอ้โหตอนนั้นหนักไหมคิดว่าตัวเองเพราะว่าปวดปวดท้องเมนนี่ก็ทรมานมากแล้วแล้วก็ยังมาเป็นไทรอยด์อีก
โอ้ ไทรอยด์อีก ตอนนั้น
มันจะไม่ซ้ำสองเลยเหรอไม่ใช่ไปหลายเท่าเลยเหรอที่ไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้
โอ้โหมันยังซ้ำสองเลย
อือหือ
เป็นแบบโอ้โหถ้าใครเป็นโรคนี้นะ มัน
เป็นเป็นปวดประจำเดือนโทษนะครับเป็นปวดท้องเมนนี่นะครับเป็นมาตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็มาเป็นไทรอยด์อีกนะครับไทรอยด์นี่เป็นกี่ปี
ไทรอยด์เราไม่รู้อาการว่าเราเป็นนะถ้าแรกเราเราทำไมเราอ้วน
ยังอ้วน
หรือว่าเรากินเยอะไปไหมอะไรอย่างงี้นะ
ครับเข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ที่มาตรวจเจอกี่ปีครับ
เข้าใจ ตรวจเจอเมื่อปีที่แล้ว
เมื่อปีที่แล้วนี่เอง เมื่อก่อนก็คือรักษาที่โรงพยาบาล
รักษาอยู่
แล้ว รักษาอย่างไรครับโรงพยาบาลเขาให้ยา
เขาก็
แผนปัจจุบันมากินปกติ
เขาให้ยาแบบเม็ดนิดเดียวอ่ะ
เม็ดนิดเดียว
นิดเดียวก็ให้มาประมาณเจ็ดวัน
ไม่ เจ็ดวันแล้วก็ไปใหม่อีกทีหนึ่ง
เอาใหม่
ตอนนั้นเบิกได้ไหมหรือว่าต้องควักกระเป๋าเอง
อืม ฟักกระเป๋าเอง
ครับควักกระเป๋าเองก็เป็นภาระที่ หนักมากๆเลยสำหรับคนทำงานอย่างเรา
ใช่
รักษาอย่างนี้กี่ปีนะครับพี่ติ๋มกี่ปีนะรวมทั้งหมดเลย
ก็ทั้งหมดก็โอ้โห
ตั้งแต่พูดง่ายๆคือไอ้ไอ้ท้องเมนนี่มาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเป็นเมนครั้งแรกเลยแหละนะ
คือที่แรกมันตอนนั้นเราอายุประมาณสัก
ครับ
จะเข้าสี่สิบมานะเขาบอกว่าเป็นวัยทอง
ครับ เป็นใบทองก็เข้าใจว่ามันน่าจะไม่มีอะไร
นั่นไม่
ครับ
ใช่
คราวนี้รักษาอย่างนั้นตัวเองก็รู้สึกว่ามันทรมานปวดอยู่ตลอดเวลา ไปยังไงมายังไงถึงมาดื่มยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียม
เหรอ
ไปรู้จักเขาได้ยังไง
ทีแรกก็คงจะยังไม่รู้จักกันนะ
ฉันไม่รู้จักเลยถูกต้องแล้วล่ะ
เขาเสนอมา
เครื่องดื่มชนิดหนึ่งนั่นเอง
เขาบอกรักษาภายในได้เออเราเป็นโรคตกขามก็ตรงกับเราพอดีใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็กินไปแล้วประมาณหมื่นกว่าบาท
ครับ
โอ้มันทำไมไม่ดีทำไมมันยิ่งออกหนักเลยใช่ไหมเรื่องที่เลือดตกขาวอะไรมันออกมา
ก็คือเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนั่นเองนะฮะเรามาดื่มแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น
มันมันไม่ดีขึ้น
นานไหมที่ทานเขา
ก็ประมาณ ไม่ไม่ไม่ถึงขวดมั้ง
หืม
ไม่มันไม่ถึงขวด
ไม่ไม่ไม่หมายถึงของของของ
อิน
อาหารเสริมชนิดหนึ่งเนี่ยเครื่องดื่มชนิดหนึ่งตรงนั้นเนี่ย
มันแค่ครึ่งขวดเองมันไม่มีอาการอะไรเลย
ครึ่งขวดไม่มีอาการอะไรเลย
เฉยๆ
ครับเฉยๆ แล้วก็ไม่ทานต่อ
ไม่ทานต่อ
ก็คือหยุดเลย
หยุดเลย
หยุดเลยแล้วทำยังไงต่อคราวนี้ถึงได้มารู้จักตัวนี้
ทำไงก่อนเหรอเขาก็มีก็คนคนเดียวกันนี่แหละ
คนคนเดียวมาบอกอีก
มาบอกว่า พี่ติ๋ม
แล้ว
พี่ติ๋มต้องยากินยาตัวนี้แล้ว
กับ
เขาก็บอกโอ้โหมันมันไหนดูราคาข้างขวดสิ
ดูราคาข้างขวดก็ตกใจเลย
โอ้ตกใจมันโอ้โหมัน
พอตกใจแล้วไม่อยากจะซื้อแล้ว
ไม่อยากซื้อแล้ว
เพราะราคาค่อนข้างจะสูง และทำยังไงถึงได้มามาดื่ม
ก็เขาเขารินประมาณให้ไม่รู้นะ ประมาณครึ่งแก้วอ่ะ
นั่นคือเขาเขาลิ้นให้เลยเขาให้ชิมเลย
เขารินให้เลย ชิมเลย
โอ้ใช้อย่างนี้เลยอ่ะพอให้ชิมปุ๊บทำยังไงครับเราก็ชิมเลย
โอ้ย พอชิมปุ๊บโอ้ยเกิดอาการตัวแดงเลยทีนี้
ตัวแดงหน้าแดง
มัน มันแดงมันแดงออกทั้งตัวเลยนะ
กับทั้งตัวเลยเหมือนกับเป็นผื่นอะไรสักอย่างหนึ่งตกใจไหมตอนนั้น
ทั้งตัวโอ้โหตายหาแล้ว ตกใจมากอุ้ยมันเอายาโทษนะ
ครับ
อุ้ย
มันเอายาอะไรให้ฉันกินวะ
พูดแบบ
ประมาณนั้นเลยเปล่า
เอาแบบหยาบๆไปไหม
เออเอาเอาเอาพูดได้เลยครับพูดได้เลย
มันไม่ได้มั้ง
มันไปได้มั้ย
เอาแบบสุภาพดีกว่า
เอาละคือเอาละเอายาอะไรให้ฉันกิน
เอายาอะไรกินนะมันทำไมถึงร้อนไปหมดทั้งตัวเลย
โอเค ถึงร้อนไปหมดทั้งตัวตอนนั้นคือจะทิ้งเลย
จะทิ้งแล้วบอกโอ้โหมันไม่ไหวแล้วมั้งพี่แดงแล้วมันทำไมมันแดงทั้งตัวอย่างนี้ล่ะ
ครับแล้วทำยังไงต่อก็คือไปปรึกษาผู้ที่เอามาให้ดื่ม
ทำไมต่อ
หรือยังไงครับ
ก็ เชื่อเชื่อพี่แดงนะ
ครับ
พี่ตุพงษ์นี่แหละเชื่อบอกว่า
พี่แดงก็คือเป็น
เป็นสามี
สามี นะครับก็เลยเชื่อคุณสามีนะครับและพี่แดงบอกว่า
กินไปเรื่อย
ให้ทานต่อ
กินไปเรื่อยไปเรื่อยเลย พอกินได้ได้ได้ครึ่งขวดมั้ง
ครับ
เอาทำไมเอาเกิดอะไรขึ้นมากับเราอีกแล้ว
เป็นยังไงล่ะครับครึ่งขวด
มันมันเหนื่อยหนักเลยนะ
เหนื่อยหนักกว่าเก่า
เหนื่อยพอกินได้สองสามทิศทีนี้ตัวเองมันก็ซูบลงซูบลงหลังจากที่เราอ้วนนะ
ครับ หลังจากที่อ้วนเราก็เริ่มผอมลง
เริ่มผอมลงที่นี่มันดำ
โอ้โห
โอ้โหแบบ
ตกใจมากไหมตอนนั้น
ไม่อยากอยู่แล้ว
ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่อีกนะฮะ
ยิ่งยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนี่
หนักกว่าโรคเดิม
โหทำไงเนาะ คราวนี้เซียงแก้วบอกว่า
ครับ
พี่แดงพาพี่ติ๋มเข้าบริษัทที่
ครับหมายถึงไปที่บริษัทเลิฟยู
ที่บริษัทเริ่มอยู่
ครับตอนนั้นพี่ติ๋มตามไปด้วย
ตามไปด้วยแต่ว่าตาเราลงจากรถลงจากรถนะว่าเราจะลืมไม่ขึ้นเลยตาเราจะหลับอย่างเดียว
ครับ
แบบเราจะไปแล้วอะไม่อยากอยู่แล้วเงี้ย
ไม่อยากจะอยู่แล้วตอนนั้นนี่คือตัวเองนี่ไม่มีกำลังใจจะอยู่แล้ว
แบบ พอดี มาเจอประธาน
ครับมาเจอท่านประธานครับ
ประธานก็จับแขนแบบพี่ติ๋มเป็นไร
ครับ ครับ
ทำไมมัน วิเขาเห็นแขนมันเล็กมากนะ
ครับตอนนั้นกลับมาผอมมากเลย และตอนนั้นพี่ติ๋มก็
ก็พอด
มีกำลังใจขึ้นหรือเปล่า
ีกำลังใจขึ้นก็พี่แดงประธานก็จับมือแบบพี่ติ๋มต้องสู้นะ
ครับ ครับ
ต้องผ่านพ้นตัวนี้ไปให้ได้
ครับ
โอ้พี่แดงเราต้องใส่เราต้องสู้แล้วเพราะเรามีกำลังใจจากประธานเจ้าของ
ครับจากท่านประธานบริษัทท่านธนุชนหงทองนั่นเองนะครับ
จ้ะ นี่ก็
พี่ติ๋มก็เลยได้กำลังใจขึ้นมาแล้วมาทานต่อ
ทานต่อนี้ อันนี้ก็ปรึกษา ผู้การอีกทีนะ
ครับ
สุภเวชเนี่ย
ท่านพลตรีสุภเวชศรีสมบูรณ์นะครับ
เขาบอกว่า คุณคุณคุณจะเจ็บทั้งปีหรือว่าคุณจะเจ็บแค่เดือนหนึ่ง
อืม
โอ้ย
จะเจ็บทั้งปีหรือจะเจ็บเพียงแค่เดือนเดียวพี่ติ๋มก็เลย ตัดสินใจทันทีเลย
ตัดสินใจทันทีทีนี้ เขาบอกให้กินเช้ากลางวัน
กับ กับ
เย็นแล้วก็นอน
กับ
อุ้ยผู้การแค่นี้ฉันก็จะตายแล้ว
กับ
แค่สองสองเวลาแล้วก็จะตายใช่ไหมทำไมทำไมให้เรากินอีก
กับ ทำไมต้องให้กินอีกขนาดนี้ก็ลำบากมากแล้วเอาละคราวนี้พี่ติ๋มตัดสินใจหลังจากที่ฟังผู้การเสร็จแล้วก็กลับไปทานต่อตัดสินใจ ฟังได้กำลังใจจากท่านประธานแล้วก็ตัดสินใจจากท่านพลตรีสุภเวชให้กำลังใจขึ้นมา อัดต่อเลยกี่วันอาการเริ่มดีขึ้นครับ
ตอนนั้นพอเขาบอกว่าให้ให้หลังจากที่คุยกับผู้การแล้วนะ
ครับ
เขาบอกให้กินเข้าไปเลยสามสี่เวลา
ครับ
อุ้ยทนไม่ไหวจะตายแล้วว่างั้นมันจะหลับอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ
ตาเราจะหลับอย่างเดียวเราไม่อยากจะลืมนะมันเป็นอยากจะไปอย่างเดียวนะอาการมันเป็นอ่ะ
อืม ครับ
อุ้ยไม่ไหวแล้วนะมั้งหมูมันแค่สองเวลาจะตาย
ครับ
ตอนนี้ เขาบอกว่า พอได้สองสามอาทิตย์นะเอออาการเรา
เริ่มดีขึ้น
มันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อืม
พอหลังจากสองอาทิตย์นะ
ครับ
อุ้ยทำไมเราได้ชีวิตใหม่แล้วพี่แดง
โอ้โหได้ชีวิตใหม่แล้ว
บอก สาธุขอให้ยาฮุลักเตรียมนี้รักษา โรคที่เราเป็นมันทุกข์ทรมานมาก
ครับ ตอนนั้นก็เลยทุกอย่างเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่วันนั้นมาทานเข้าไปสองอาทิตย์ที่อัดเข้าไปเต็มที่นะฮะแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
มัน ดีขึ้นเรื่อยๆ
จนถึงปัจจุบันนี้ร่างกายเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ร่างกายเหรอตอนนี้มันก็
ไทรอยด์เป็นยังไง
ไทรอยด์เหรอก็ โอ้โหดีขึ้นมากๆเลยตอนเนี้ย
ยังมีเหนื่อยอยู่ไหม
มันถ้าเราวิ่งมากๆนะ
มันก็ถูกต้องแล้วครับ <laughs> ถ้าวิ่งมากๆมันก็เหนื่อยนะฮะ
วิ่งแบบโหเราเราต้องบอก
ครับ อ่า
เราต้องบอกคนเป็นโรคอย่างเราเราต้องบอก
ครับ ครับต้องบอกและทีนี้เรื่องปวดท้องเมนล่ะ
พอต้องเม่นแล้วโอ้โหทีนี้โอ้โหระบบเลือดเนี่ยรู้สึกว่าสุดยอดมากๆดีมากๆ
ดีมากๆ เอาละนะครับคุณผู้ชมครับแหมเสียดายจริงๆนะครับเวลาเราน้อยมากๆนะฮะเสียดายมากครับยังไงก็ขอบพระคุณสำหรับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับวันนี้พี่ติ๋มฝากถึงคุณผู้ชมที่ฟังรายการที่ชมรายการของเราอยู่ทางบ้านหน่อยที่มีปัญหาเรื่องไทรอยด์นะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของปวดท้องเมนหนักๆอย่างพี่ติ๋มคือจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยให้กำลังใจกับคนที่อยู่ทางบ้านหน่อยครับ
เอ่อคนที่เป็นโรคอย่างอย่างที่คนนี้นะชื่อสุพีชาบนนะชื่อเล่นชื่อติ๋มนะ ให้หันมาดื่มยาน้ำสมุนไพรตัวนี้ถ้าคนถ้าไม่ดื่มไม่ลองไม่รู้
ครับ
สุขภาพของเรานี่เราต้อง ต้องรักษาต้องดูแลตัวเอง เราไม่ต้องไปเชื่อใครเราเชื่อตัวเองเราเชื่อมั่นในตัวของว่าลักเซียมของเรานี่ จากบริษัทเลิฟยูนี่ สุดยอด
นี่คือ ชีวิตยอดได้ชีวิตใหม่จริงๆ
ได้ชีวิตใหม่จริงๆ
ครับโอกาสนี้ขอบคุณสำหรับคุณพี่สุพีชาวบนครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับรายการของเราเวลาของเรามันเหลือน้อยนะครับน้อยมากๆเอาไว้เป็นโอกาสหน้าครับเราจะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้กับทางคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอยู่โอกาสหน้าพบกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ